วันนี้ฟ้าครึ้มๆเหมือนฝนจะตกเลยหรือว่า หน้าหนาวแล้วมันก็เลยอากาศมันเป็นแบบนี้ เหมือนฝนจะตกหรือว่ามันเป็นหน้าหนาวแล้วอากาศมันก็จะเป็นครึ้มๆอย่างนี้ พอตกเย็นมาก็มืดแล้ว ดอกยี่โถสีชมพูอันนี้มันจะเป็นชั้นๆนะมันสวยนะเนี่ย อันนี้มันก็จะเป็นไม่ได้เป็นชั้นเป็นดอกเป็นกลีบออกมาเลย แต่ส่วนอันนี้มันก็จะเป็นกลีบ สีชมพูหวานเย็น กับสีชมพูเข้ม ข้างบ้านเขาเอามาปลูก ปลูกไว้สองต้นก็จะเป็นสีชมพูตัวนี้กับสีชมพูหวานเย็นที่อยู่ข้างหน้า เราก็เลยเอามาชำแต่ว่าชำตัวนั้นไม่ติดมันติดแต่ตัวนี้ ติดแต่สีชมพูนี่ ชมพูชมพูชมพูนมเนี่ย มีนี่ด้วยนะ ลูกยอ ดกด้วยนะ มีสองต้นนะ ต้นนี้กับต้นอีกต้นหนึ่งต้นนู้น มีสองต้นอยู่หน้าบ้านเรา ก็มี มีอีกต้นหนึ่งแต่ว่าโดนตัดไปแล้ว แล้วอยู่ตรงป่ากล้วยด้วย นะ ลูกยอนะ แต่ก่อนแม่ย่าแม่สามีชอบเก็บไปตำเนี่ย เก็บไปตำ ตำลูกยอ มืดตื้อๆ เสียงเครื่องบิน ได้ยินแต่เสียงก้อนเมฆบัง ไม่เห็นเครื่องบิน